ชื่ออาจารย์ดร.อติยศ สรรคบุรานุรักษ์ครับ สอนอยู่สาขาวิชาศิลปศึกษา คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ ประติมาวจนะรักโลภโกรธหลงได้รับทุนมาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ ลักษณะของงานวิจัยนะครับ เป็นงานวิจัยประเภทงานวิจัยสร้างสรรค์ครับ เป็นงานวิจัยสร้างสรรค์ครับ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการเชื่อมโยงของสติและกิเลสในใจมนุษย์ครับ โดยยึดหลักแนวคิดของอคติ 4 ประการรักโลภโกรธและหลง เริ่มต้นจากการดีไซน์เราได้ศึกษาในเรื่องของกายวิภาค เรานำผลจากสัดส่วนของกายวิภาคมนุษย์เนี่ยมาทำการดีไซน์ดัดแปลงรูปทรง แล้วก็ทำให้เกิด dimension ของร่างกายที่แสดงออกถึงความทุกข์นะครับในบางชิ้น หรือแสดงถึงความทะเยอทะยานในบางชิ้น หรือแสดงถึงความโกรธในบางชิ้นด้วยอากัปกิริยาต่างๆนะครับ ผมได้ศึกษาตำราแนวคิดนะครับเกี่ยวกับทางพุทธศาสนา รวมทั้งได้รับแรงบันดาลใจจากศิลปินนะครับอย่างเช่นแอนโทนี กอมเล่หรือว่าเกรเซกอส กเวซาดาได้ทำการหาแนวคิดเกี่ยวกับวิธีการในการเกิดสนิม rust oxidation เข้ามามีส่วนในการเกิดความเข้าใจเดียวกันกับเรื่องของสนิมในใจ มีการศึกษาในเรื่องของกายวิภาคมนุษย์เข้ามาร่วมด้วย เป็นเรื่องของรูปทรงและรูปร่างในการออกแบบได้นำความคิดสะสมรวบรวมมาจากทฤษฎีแนวคิดต่างๆ เป็นภาพสเก็ตต้นแบบร่างเป็น 2 มิติ แล้วก็พัฒนารูปแบบร่าง 2 มิติขึ้นมาเป็น 3 มิตินำสเก็ตไปทำการขยายแบบให้กลายเป็นงานประติมากรรมชนิดชิ้นที่ใหญ่ขึ้นทำการถอดพิมพ์นำไปหล่อเป็นไฟเบอร์กลาสผสมกับวัสดุที่เป็นโลหะ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับมีในรูปแบบขององค์ความรู้ตัวชิ้นงานทัศนศิลป์นะครับรูปแบบของการนำองค์ความรู้ไปเผยแพร่ออกมาเป็นรูปแบบของบทความวิจัยนะครับได้ทำการเผยแพร่สามารถเข้าไปสืบค้นได้หาความสำคัญของคำได้ว่าประติมาวจนะรักโลภโกรธหลงนะครับก็จะออกมาเป็นในลักษณะบทความวิจัย ส่วนตัวชิ้นงานได้ทำการเผยแพร่นำไปแสดงร่วมแสดงกับนิทรรศการระดับนานาชาติในต่างประเทศด้วยครับและคาดว่าจะรวบรวมผลงานทั้งชุดรวมถึงมีผลงานอื่นๆชุดใหม่ชิ้นใหม่ที่จะมาร่วมประกอบเนี่ยจะนำมาแสดงเดี่ยวในไม่นานนี้ครับ งานประติมากรรมต้องใช้พื้นที่กว้างผลจากการใช้เทคนิคดังกล่าวที่ทำงานในชุดนี้มีส่งผลของเรื่องของกลิ่นด้วยมีสารเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องพื้นที่ต้องเอื้ออำนวยการเผยแพร่องค์ความรู้ในประเภทของบทความวิจัยเชิงสร้างสรรค์ยังมีพื้นที่ในการเปิดรับค่อนข้างน้อยงานสร้างสรรค์ทางทัศนศิลป์อาจจะยังไม่เป็นที่ยอมรับหรือเผยแพร่มากเท่าที่ควรก็อยากให้มีเวทีหรือมี วารสารที่มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในกลุ่มของสาขาทางศาสนศิลป์ด้วย ก็จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนทางสายนี้ครับ ขอบคุณครับ